กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับกับฝากคือเก่าพี่น้อง ผู้ใดแวะเข้ามาผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามารับชมคลิปให้อย่าลืมนะครับเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำอ่ะถ้ายังบ่ได้กดติดตามช่องให้ก็กดติดตามให้แน่พี่น้อง ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนอีกจักช่องหนึ่งในเด้อพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอเว้าถึงหมอลำนะครับผมที่มีชื่อเสียงนะครับหมอลำที่มีกระแส หมอลำที่มี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับหลายและก็หมอลำที่มีคิวงานนะครับเนาะ อังไปพอดพูนแล้วครับปีหน้านะครับปีฮื้อก็ว่ากันไป นั่นก็คือหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับมือนี้ครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทำการแสดงอยู่เกาะลอยศรีราชาตำบลศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับผมระบบแสงสีเสียงนะครับใหม่ยิ่งใหญ่สุดอลังการแมน <laughs> ผมไปเบิ่งมาแล้วนะครับวังยูบาน งานบุญกฐินบานหนองอุ๋งอิงเนาะบานหนองคู่นะครับไปดูมาแล้วเรียบร้อยเห็นกับตาได้ยินกับหูแสงสีเสียงนะครับจอ แอล อี ดี หรือว่าจะเป็นฉากเวทอกเวทีต่างๆชุดแดนเซอร์โอ้โหอลังการมากๆนะครับเนาะมื้อนี้นะครับผมชาวอำเภอศรีราชานะครับเนาะอย่าลืมไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงไปให้กำลังใจบอสโจยมนินทร์แล้วก็ทีมงานศิลปินในวงทุกทุกท่านนะครับผมไปเจอกันเนาะเกาะลอยศรีราชานะครับจังหวัดชลบุรีนั่นเองอ่ะสำหรับนะครับผมอ่าคลิปคลิปนี้นะครับผมนอกเหนือจากอ่าเรื่องว่าหมอลำสิไปทำการแสดงอยู่ไสนะครับผมกสิมาเว้านะครับเรื่องที่วังสามชั่วโมงที่ผ่านมาครับผมที่เพจหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพิ่นได้โพสต์พี่น้องครับผมโพสต์ร่ายยาวเลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิอ่านสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเด้อว่าเพิ่นโพสต์ไว้ว่าจังไหนเนาะครับเนาะอ่ะเริ่มเลยก็แล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสาวารีนะครับ บอสโจนะครับเนาะเพิ่นได้พิมพ์ว่า เดี๋ยวเด้อ <coughs> มันมีที่ไหน ยูทูบเบอร์ ยิ่งใหญ่กว่าคนสร้างศิลปิน ยิ่งใหญ่กว่าองค์กร ทั้งที่องค์กรสร้างศิลปินให้ดัง ให้มีเวทียืนมีงานมีรายได้มีอาชีพแล้วยูทูบเบอร์พวกนี้ พอศิลปินมีชื่อเสียงก็มาหาแสง หายอดวิว มาเกาะกระแสสร้างรายได้ให้ตัวเองซะมากกว่า แต่ก่อนอยู่ไหนวะ ตอนนี้ทำตัวยิ่งใหญ่มาก ยูทูบเบอร์ดีๆ เสนอข่าวดีๆ ผมไม่ว่า ผมรักและสนับสนุนด้วยซ้ำ แต่พวกที่เล่าข่าว บิดเบือนข้อเท็จจริง ให้ร้ายป้ายสี อย่าไปสนับสนุนมัน อย่าไปหลงกลมัน ผมกำลังจับตาพวกที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ยิ่งใหญ่จริงๆ นะครับผม โอ้โห ใส่ question mark นะครับเนาะนะฮะแล้วก็ก้อนนานี่นะครับผมระวังอ่ามือนี้เพิ่นโพสต์หลายพี่น้องนะครับเนาะเอาโพสต์ต่อมา ผมกำลังจับตายูทูบเบอร์หลายๆช่องที่ทำข่าว เล่าข่าว ปั้นข่าว ปลุกปั่น ยุยง บิดเบือน หาเรื่องให้ศิลปินสาวน้อย องค์กรสาวน้อย หาแสง หายอดวิว เพื่อสร้างรายได้ให้ตัวเอง จนแฟนๆ ไปหลงกลเข้าใจผิดว่าช่องนี้รักศิลปินมาก หวงศิลปินมาก แต่ก่อนนี้ คุณอยู่ไหน พอศิลปินผมสร้างมามีชื่อเสียง องค์กรมีชื่อเสียง มาทำท่าเชียร์ แต่ความจริงหาแสงให้ตัวเอง เสพการเล่าข่าวแบบดราม่า บิดเบือนข้อเท็จจริง ใส่ร้ายยุยงหาเรื่อง แล้วได้ยอดวิว สร้างรายได้ให้ตัวเองซะมากกว่า มีหนำซ้ำทำให้องค์กรแยกทำให้องค์กรแตกแยก ช่องดีๆ พูดดีๆ มีถมไป ผมพร้อมขอบคุณยูทูบเบอร์ที่สนับสนุนด้วยหัวใจจริงๆ แฟนอ่าแฟนๆ จับตาดูให้ดี อย่าสับสน อย่าหลงกลพวกนี้ สำคัญคือเสพข้อมูลจากทางเรา ความสนุก ความบันเทิง จากวงจริงๆ จากช่องหลัก และลงท้ายด้วยคำว่าลำเพลิน Official ลำเพลินโชว์ และโจหนึ่งโจสอง Official แฟนๆสาวน้อยเป็นหูเป็นตาด้วยกันครับ ช่องไหนมีพฤติกรรมนี้ทักบอกทีมผู้บริหารได้เนี่ย แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งของเพิ่นพี่น้องครับผมมื้อนี้นะครับเนาะบอสโจยมนินโพสต์หลายนะครับแต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวให้ผมอ่านสู่ฟังก่อนเนาะนะฮะมีอีกมีอ่ะมีเรื่องอ่ะอีกเรื่องมีคนเคยพูดให้ผมฟัง และคนที่พูด ต้นตอมาจากแหล่งเดียวกัน มันทำกันเป็นกระบวนการพวกยูทูบเบอร์ปรสิตตอนนี้ก็มาหาเกาะกระแสกับศิลปินดังและวงที่มีชื่อเสียง บางวันไม่มีอะไรจะพูด หาประเด็นไม่ได้ จับกลุ่มกันสร้างประเด็น สร้างเรื่องราว ช่วยสร้าง account ปลอมอ่ะเช่นสร้าง account ปลอมแล้วไปคอมเมนต์ที่เฟซที่ YouTube และ TikTok แล้วก็จับเอาคอมเมนต์ลบๆตัวเองนั่นแหละมาเล่าข่าวตีข่าวปั้นข่าวเพื่อให้ได้ยอดวิวและถูกใจฝังอ่ะและถูกใจฝั่งใดฝั่งหนึ่งและก็ตีแผ่ปลุกปั่นกันเองเป็นกระบวนการอย่าตกเป็นเหยื่อยูทูบเบอร์ปรสิตพวกนี้นะแฟนๆหมอลำเราเราเคยทำมันมาจากไหนมันแตกกันออกมาจากไหนอย่าคิดว่าผมไม่รู้อย่าหลงกลมันรักศิลปินรักหมอลำเสพข่าวต้องมีสติมากๆครับเนี่ยนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่บอสโจยมนิลเพิ่นได้โพสต์ไว้นะครับเนาะอาจสิสืบเนื่องมาจากอันวังมือว่านบ่ครับผมหรือว่าจังใดที่เพิ่นอ่าอ่าสั่งให้อ่า YouTube สองช่องว่าซั่นบ่ให้เว้าถึงบ่ให้เชียร์เนาะครับเนาะนี่ล่ะเพิ่นก็เลยบัดทีนี้มันก็เลยกลายเป็นกระแสคือจังบอสโจเว้าทั้งเบิดทั้งมวลนะครับเนาะดราม่านะครับเนาะเพิ่นก็ฮู้ว่ามันเกิดมาจากไสแหน่นะครับเพราะว่าเพิ่นก็จับตาเบิ่งอยู่พี่น้องครับบ่แม่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดแต่งานบ่แม่นว่าเพิ่นสิไปนำแต่อ่าหมอลองหมอลำนะครับเนาะเอออ่ายามค่ำยามคืนก็ขึ้นแสดงนะครับจนสอดแจ้งสอดหยังยามเว้นก็นอนบ่แม่นว่าเพิ่นบ่แม่นว่าเพิ่นสิบ่ฮู้บ่แม่นเพิ่นสิบ่ติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของอ่าวงการยูทูบเบอร์นะครับเนาะนะฮะอ่ะจะได้ก็ตามแต่ครับผมนะฮะช่องผมก็ถือว่าเป็นอีกช่องนึงนะครับที่บัดยามนำเสนอข่าวนะครับผมก็นำเสนอกลางๆผมสิบ่ค่อยอ่ามักอ่านข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องดราม่าปานใดเพราะว่าผมปวดปวดหัวนะพี่น้องเนาะ <laughs> ขอนำเสนอนะบัดยามนำเสนอกะขอนำเสนอแบบเป็นกลางๆนะครับเป็นกลางๆเรียนนิเทศศาสตร์มากกับพ่อหูอยู่ครับเพราะว่าการนำเสนอข่าวที่เฮ็ดให้อ่าฝ่ายต่างๆมันแตกแยกกันเนี่ยมันมันไม่ดีจริงๆนะครับเนาะเอาเป็นว่านะครับพี่น้องก็อย่าลืมเลือกเสพนะครับคือจังบอโจเพิ่นว่านั่นล่ะนะครับอย่าหลงกลมันรักศิลปินรักหมอลำเสพข่าวต้องมีสติมากๆครับเนี่ยบอโจนะครับเว้ามาเนี่ยถือต้องเบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องครับผมช่วงนี้ยูทูบเบอร์สายหมอลองหมอลำหลายนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเลือกเสพเอาเนาะครับเนาะให้เลือกเสพเอาช่องใดดีก็จะค่อยว่าว่าดีก็จะค่อยว่าติดตามหั่นล่ะพี่น้องผมก็บ่ได้ย่องช่องเจ้าของดอกเนาะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องนั่นล่ะสิเปิดใจเข้ามากดติดตามช่องเจ็ดหนึ่งวันฉลองบอสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับผมมาอัปเดตนะครับมาอ่านข่าวสารจากบอโจให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับทราบนะครับโดยทั่วถึงกันหลายๆท่านก็อาจสิบ่ได้เข้าไปอ่านในเพจของบอโจเนาะครับเนาะนะครับหลายๆท่านก็อาจสิจอฟังตามช่องต่างๆที่เจ้าของติดตามอยู่นะครับคือจังช่องเจ็ดหนึ่งวันฉลองนี่ล่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามช่องแนะนำในเด้อพี่น้องเด้อพอกันไหมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ